สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูการตั้งค่ารูปแบบการทำงานของระบบจัดเก็บพลังงานไฮบริดอัจฉริยะนะครับ หน้าแรกเมื่อเราเข้าสู่หน้าเมนูนะครับ ให้กดคลิกไปที่การตั้งค่า ต่อมาคลิกที่การตั้งค่าการทำงานนะครับ เมื่อการตั้งค่าการทำงานโชว์ขึ้น ให้เรากดไปเลือกที่รูปแบบการทำงานนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกัน สี่ รูปแบบ หนึ่ง Smart Hybrid สอง พี ซี เอส สาม Microgrid แล้วก็ สี่ Energy Storage นะครับ ให้เรากดเลือกไปที่ Smart Hybrid นะครับ ต่อมาเรากด Back กลับไปนะครับ แล้วกด Back กลับไปอีกที จะโชว์หน้าเมนู เรากดที่ผังระบบครับสำหรับหน้า Smart Hybrid นะครับ จะโชว์ภาระไฟฟ้า โซลาร์เซลล์ ขายไฟฟ้า มิเตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ รวมถึงไฟฟ้าสำรอง เมื่อกดเลือกรูปแบบการทำงานของ พี ซี เอส นะครับเราก็กด back กลับไปแบบเดิมนะครับ เข้าไปที่ผังระบบ หน้าไดอะแกรมของระบบรูปแบบการทำงานของ พี ซี เอส นะครับ ก็จะโชว์ภาระไฟฟ้า ขายไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นระบบ ongrid นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่ พี ซี เอส จะไม่มี เอ่อ พี วี หรือ โซลาร์เซลล์นะครับต่อมาเมื่อกดเลือกรูปแบบการทำงานเป็น Microgrid นะครับ เราก็กดตามขั้นตอนเดิมเลยครับ หน้าผังระบบนะครับ จะโชว์ Inverter on Grid แล้วก็ Solar Cell นะครับ ที่ใช้ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่ แล้วก็จะมีภาระไฟฟ้านะครับครับรูปแบบการทำงานที่สี่นะครับ ก็จะเป็น Energy Storage นะครับ หน้าผังระบบนะครับ จะโชว์ Inverter on Grid นะครับ แล้วก็โชว์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็จะมีภาระโหลด ไฟฟ้านะครับ ซึ่งอันนี้จะไม่มี พี วี หรือโซลาร์เซลล์นะครับ ครับก็ขอจบ คลิป การตั้งค่ารูปแบบการทำงานไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ